มีคนคนหนึ่งที่ควบคุมเงิน 10 ล้านล้านเหรียญและใช้ AI ตัดสินแทนทั้งโลกการเงิน แต่เราไม่รู้จักชื่อของเขา หลายๆ คนนะคะรู้จัก Elon Musk และรู้จัก Warren Buffett ใช่ไหมคะ แต่มีชายคนหนึ่งนะคะที่ควบคุมเงินมากกว่าใครๆค่ะ นั่นก็คือคุณ LarryFink นั่นเองค่ะ หรือว่าผู้ที่จัดตั้ง BlackRock นะคะ บริษัทลงทุนที่มีเงินหมุนเวียนมากกว่า 10 ล้านล้านดอลลาร์เหรียญสหรัฐค่ะ วันนี้นะคะแหวนจะพาทุกคนนะคะย้อนกลับไปดูค่ะ ว่าคุณ LarryFink เนี่ยเขามีเกมการเงินของเขาอย่างไร ที่ทำให้ธุรกิจของเขานะคะประสบความสำเร็จมาจนกระทั่งณปัจจุบันค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามาทำความรู้จักกับ BlackRock กันก่อนนะคะว่าคืออะไร BlackRock นะคะคือบริษัทที่บริหารสินทรัพย์ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ มูลค่าที่เขาถือสินทรัพย์เพื่อบริหารเนี่ยประมาณ 10 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์ค่ะ หรือมากกว่า GDP ของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ เขาลงทุนนะคะในทุกอย่างที่มีโอกาสเติบโตค่ะ อย่างเช่นหุ้นพันธบัตรรัฐบาล พันธบัตรต่างๆ อสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือว่ากองทุน ESG รวมไปถึงสินทรัพย์ดิจิทัลอีกด้วย และเป็นเจ้าของหุ้นใหญ่ในหลาย ๆ บริษัทนะคะ อย่างเช่น Amazon Apple แล้วก็ Facebook ค่ะ สิ่งที่เขาใช้นะคะก็คือ Aladdin ค่ะ ซึ่งเป็นกองทุนที่ถูกบริหารจัดการโดย AI ค่ะ Aladdin นะคะก็จะเท่ากับ Asset ค่ะ เท่ากับ Liability นะคะ และ Debt and Derivative Investment Network ค่ะ ซึ่งระบบนี้นะคะ วิเคราะห์สินทรัพย์ทั่วโลกแบบเรียลไทม์ค่ะ และใช้ Machine Learning นะคะ ในการประเมินความเสี่ยงและแนะนำการลงทุนค่ะ ซึ่งหลาย ๆ ธนาคารที่ใหญ่ ๆ ทั่วโลกก็ใช้ระบบนี้เช่นกันนะคะ รวมไปถึงธนาคารกลางบางประเทศด้วย ในวิกฤตปี 2008 ของสหรัฐอเมริกานะคะ ยังให้ BlackRock นะคะ เข้ามาช่วยประเมินความเสี่ยงของธนาคารต่างๆ ค่ะทำให้ LarryFink นะคะ เป็นที่ปรึกษาที่ไม่เป็นทางการของรัฐบาลหลาย ๆ ประเทศในช่วงนั้นค่ะสำหรับกลยุทธ์การลงทุนของ BlackRock นะคะ ที่เปลี่ยนโลกก็คือ BlackRock นะคะ เขาผลักดันการลงทุนที่รับผิดชอบต่อโลกของเราค่ะ ซึ่งทำให้หลาย ๆ บริษัทนะคะ ที่ต้องการเงินลงทุนเนี่ย ก็เริ่มการเปลี่ยนแปลงระบบภายในบริษัทด้วยค่ะ ข้อ 2 นะคะ ก็คือการกระจายแบบ total exposure ค่ะ คือไม่เน้นลงทุนแบบรายตัว แต่เน้นลงทุนในวงกว้างค่ะ อย่างเช่นการลงทุน ETF นั่นเองค่ะ และข้อ 3 นะคะ ก็คือการใช้ข้อมูลเป็นอาวุธค่ะ Aladdin นะคะ เก็บวิเคราะห์พฤติกรรมของนักลงทุนทั่วโลกแบบเรียลไทม์ค่ะ และเรานะคะก็ได้ถอดบทเรียนจากคุณ Larry Fink ค่ะ ที่เราจะสามารถนำไปปฏิบัติและใช้ได้กับตัวเราเองนะคะ มีด้วยกัน 3 ข้อด้วยกันค่ะ ข้อแรกนะคะ อย่ามองแค่ในประเทศค่ะ แต่ต้องมองไปถึงระดับโลกค่ะ อย่างเช่น การวางพอร์ตในสินทรัพย์ ETF ทั่วโลกนั่นเองค่ะ ข้อ 2 นะคะ คือเข้าใจพลังของเทคโนโลยีค่ะ เพราะว่า AI นะคะจะกลายเป็นเพื่อนคู่คิดของคุณในอนาคตนั่นเองค่ะ และข้อ 3 นะคะ เป็นข้อที่ทำยากมากค่ะ ก็คือการลงทุนตามหลักการไม่ใช้อารมณ์ค่ะ อย่างเช่น AI นะคะ ที่เขาลงทุนแบบเรียลไทม์เนี่ย เขาไม่ได้ใช้ความโลภหรือว่าสถานการณ์ของอารมณ์นะตอนที่ตัดสินใจค่ะ LarryFink นะคะ เขาไม่ได้ขายของ เขาไม่ได้มีเพจสอนการลงทุนค่ะ แต่เขาเป็นคนที่ควบคุมระบบที่คนทั้งโลกลงทุนผ่านมันค่ะ และนี่คือบทเรียนที่สำคัญนะคะ ถ้าเราเนี่ยอยากที่จะรวยนะคะ อย่าแค่หาเงินค่ะ แต่เราต้องเข้าใจนะคะว่าเงินเนี่ยเคลื่อนไหวไปในทิศทางใดค่ะ และตัวเราเองเนี่ยแหละจะเป็นคนที่เข้าใจเงินมากกว่าใครค่ะ